โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับทอง โรงเรียนวัดสามกอง ผู้รับผิดชอบโครงการ นายโอภาส สังครัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสามกอง นายธีรสิทธิ์ ยาชรัตน์ ครูโรงเรียนวัดสามกอง ด้านสถานการณ์ยาเสพติดรอบสถานศึกษา พื้นที่รอบสถานศึกษานั้นเป็นชุมชนที่มีร้านค้าที่จำหน่ายบุหรี่และเหล้าอยู่ใกล้ๆโรงเรียนและใกล้บ้านนักเรียน โรงเรียนวัดสามกองจึงจัดโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 ด้าน ตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา พุทธศักราช 2567 ด้านมาตรการด้านการป้องกัน โรงเรียนวัดสามกองได้ดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาวในชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 และมีผลประเมินห้องเรียนสีขาวดีเด่น มีการประกาศนโยบาย คำสั่งดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว มีโครงสร้างของแกนนำนักเรียน แบ่งออกเป็น 4 ฝ่าย คือ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายกิจกรรม และฝ่ายสารวัตรนักเรียน ผลจากการดำเนินงานตามเกณฑ์ห้องเรียนสีขาวระดับดีเด่น ห้องเรียนทั้งหมด 1 ห้อง ห้องเรียนสีขาวดีเด่น 1 ห้อง คิดเป็นร้อยละ 100 สถานศึกษาได้จัดประกาศผลงานห้องเรียนสีขาวดีเด่น และมอบรางวัลหรือเกียรติบัตรหน้าเสาธง อีกทั้งสถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ โรงเรียนวัดสามกองได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ ดังนี้ กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมหิ้วปิ่นโตเข้าวัด ฟังธรรมะ สวดมนต์ กิจกรรมค่ายคุณธรรม จริยธรรม ตามโรงเรียนวิถีพุทธ กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ทักษะอาชีพ เช่น การทำน้ำยาล้างจาน การปลูกผัก กิจกรรมหนึ่งห้องเรียนหนึ่งผลิตภัณฑ์ กิจกรรมวันสำคัญร่วมกับชุมชน เช่น เข้าร่วมกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ เข้าร่วมกิจกรรมงานสองศาสตร์สัมพันธ์ตำบลเกาะแต้ว เข้าร่วมกิจกรรมดำนากับชาวบ้านในตำบลเกาะแต้ว กิจกรรมแข่งขันกีฬาร่วมกับศูนย์เครือข่ายและหน่วยงานต่างๆ กิจกรรมห้องเรียนคุณธรรม มาตรการด้านการค้นหา สถานศึกษามีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล สถานศึกษามีการคัดกรองจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด กลุ่มค้า สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด มาตรการด้านการรักษา สถานศึกษาแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา มาตรการด้านการเฝ้าระวัง สถานศึกษาแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และจัดกิจกรรมสอดส่องดูแล และเฝ้าระวัง ไม่ให้นักเรียนได้มีโอกาสเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดและอบายมุขบริเวณต่างๆ ของสถานศึกษาที่เป็นจุดเสี่ยง สถานศึกษาดำเนินการจัดตั้งชมรมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด มีการรับสมัครนักเรียน เพื่อดำเนินในกิจกรรมรับเรื่องร้องเรียนผ่านตู้เสมารักษ์ กิจกรรมป้องกันยาเสพติด บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และอบายมุขในสถานศึกษา กิจกรรมเล่นกีฬาต้านยาเสพติด กิจกรรมรณรงค์ป้องกันยาเสพติด บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และอบายมุข มาตรการด้านการบริหาร โรงเรียนวัดสามกองได้ประกาศนโยบาย ยุทธศาสตร์ มีแผนงาน โครงการ คำสั่งปฏิบัติงาน กิจกรรม มีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติกิจกรรมในสถานศึกษา สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่าย ดังนี้ 1. โรงเรียนชุมชนบ้านด่าน 2. เทศบาลตำบลเกาะแต้ว 3. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะแต้ว 4. ตำรวจจราจรประจำตำบลเกาะแต้ว 5. ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 บ้านสามกอง 6. วัดสามกอง สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ MOU ดังนี้ ร่วมกันจัดกิจกรรมจัดอบรมให้ความรู้กับนักเรียน เรื่องการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุขโดยความร่วมมือกับโรงเรียนชุมชนบ้านด่านและเทศบาลตำบลเกาะแต้ว อบรมความรู้ให้กับนักเรียน เรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และอบายมุข กิจกรรมยิ่งสูบยิ่งเสี่ยง โดยการร่วมมือกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเกาะแต้ว อบรมความรู้ด้านคุณธรรมให้กับนักเรียน โดยความร่วมมือจากวัดสามกอง ในวันศุกร์สุดท้ายของเดือน ในวันพระและวันสำคัญทางศาสนาพุทธ ภาพรางวัลและผลงานดีเด่น 1. เกียรติบัตรรางวัลต่างๆ ของสถานศึกษา 1.1 โรงเรียนได้รับรางวัลเสมา ปปส ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเงิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา พุทธศักราช 2566 1.2 โรงเรียนได้รับรางวัลการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ปีการศึกษา พุทธศักราช 2567 ระดับดี 1.3 โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนดีระดับ 2 ดาว ประจำปีการศึกษา พุทธศักราช 2566 1.4 โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับเหรียญทอง โรงเรียนต้นแบบในการจัดการสภาพแวดล้อมห้องเรียนระดับปฐมวัย ปีการศึกษา พุทธศักราช 2566 1.5 โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรโรงเรียนคุณธรรมสพฐ โรงเรียนดีระดับ 3 ดาว ประจำปีพุทธศักราช 2566 1.6 โรงเรียนได้รับรางวัลการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ปีการศึกษา พุทธศักราช 2566 ระดับ AA 2. เกียรติบัตรรางวัลต่างๆ ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 2.1 นายโอภาส สังครัตน์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสามกอง ได้รับรางวัลโครงการกีฬาสร้างอาชีพ กีฬาสร้างความสามัคคี ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขต 1 2.2 นางสุกัญญา ชูทอง ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ เข้ารับรางวัล 10,000 คุรุชนคนคุณธรรมสำหรับครู ประจำปีการศึกษา พุทธศักราช 2566 2.3 นางวิจิตตา พันดุสะ ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น ประพฤติตนเป็นแบบอย่าง เนื่องในวันครู ประจำปีพุทธศักราช 2567 3. เกียรติบัตรรางวัลต่างๆ ของนักเรียน 3.1 นักเรียนได้รับรางวัลเด็กดีศรีสงขลา ประจำปีพุทธศักราช 2568 3.2 นักเรียนได้รับรางวัลการแข่งขันกีฬาระดับศูนย์เครือข่ายการศึกษาเมืองเลก้าวหน้า ปีการศึกษาพุทธศักราช 2567 3.3 นักเรียนได้ผ่านการอบรมการให้ความรู้ โครงการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ปีการศึกษาพุทธศักราช 2567